สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เอ่อเย็นนี้ผมก็จะไปเก็บผักในสวน เอาไปใส่ต้มยำแล้วก็จะเอาผักยอดตำลึงไปลวกด้วยครับพี่ๆเพื่อนๆตามมาดูด้วยกันครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผม ผมเพาะต้นมะละกอไว้ ต้นเหี่ยวๆเหลืองๆนะครับ มะละกออยู่ในถาดเนี่ยด้วยความที่ดินมันน้อย ทีนี้พอเราไม่ได้รดน้ำแค่วันเดียวนะครับมันจะเหี่ยวแล้วก็รากมันร้อนมันก็จะทำให้ต้นมันเหลืองมันจะตาย ผมว่าเอ๊ะอยากกันนั้นเลยถ้าเรายังขืนเอาไว้ในถาดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมีวันไหนลืมมะละกอตายแน่ๆ ก็เลยว่าเย็นนี้ปลูกดีกว่า ปลูกลงดินมันก็จะรอดมันก็จะโตไวครับถ้ายังอยู่ในถาดมันก็จะไม่ไปไม่มาอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเอาไปนำมะละกอไปปลูกด้วยแล้วก็จะไปเก็บผักด้วยครับ ผมมองซ้ายมองขวาต้องขอโทษพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับ มองซ้ายมองขวาผมมองหาอุปกรณ์ของผมว่าผมจะหยิบเอาอะไรไปขุดปลูกมะละกอ แป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้วครับสิ่งที่มองซ้ายมองขวามองหาครับได้มาแล้ว ได้ อ่าพลั่ว เป็น แบบนี้น่าจะเรียกพลั่วไหมครับ พลั่ว เอาพลั่วพลั่วแล้วกันครับพลั่วเล็กครับ อ่ะเดี๋ยวไปตามไปดูด้วยกันครับผมเดี๋ยวไปเก็บผักแล้วก็ปลูกมะละกอครับ เดินเข้าสวนข้างบ้านครับผม ถือต้นกล้ามะละกอมาเดินเข้าสวนข้างบ้าน สวนก็จะ รกครึ้มหน่อยครับ เต็มไปด้วยของกินครับ ปลูกตรงไหนดีเนาะ เหี่ยวแล้วครับ ไม่รู้จะฟื้นให้ไหม โอ้โอ้โอ้ขาดเลย ต้นนี้ก็เหี่ยวแต่รากยังขาวอยู่แสดงว่ายังได้ยังได้ ปลูกไว้ติดกันนี่แหละครับ ติด ตรงนี้ ปลูกไว้สักตรงนี้ น่าเสียดายน่าเสียดาย เพาะไว้งามแล้ว พอไม่เอามาปลูกมันโดนแดดลวกตายครับ ถ้ายังผัดวันประกันพรุ่งไปอีก ไม่เหลือแน่ๆแต่ขนาดนี้ก็ไม่รู้จะ ได้กี่ต้น ตรงไหนอีก ถอนต้นต้อยติ่งทิ้ง ต้นต้อยติ่งนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น ยาสมุนไพรอะไรหรือเปล่า แต่เราไม่ได้เราไม่รู้จักใช้แล้วก็ถอนทิ้งครับ เนี่ยรากต้นต้อยติ่งครับ ผมจะเอามะละกอเหน็บไว้ตรงนี้แหละครับ รอดให้เมนู ปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำครับผม นอกจากปลูกผักแล้วผม ปลูกมะละกอแล้วผมก็จะเก็บตำลึงครับผม เก็บตำลึงไปลวกครับ นี่ยอดอย่างสวยเลยครับ ตำลึงหน้าแล้งพอรดน้ำในสวนมันก็ ก็งามมากๆครับ พอโดนน้ำตำลึงยอดตำลึงมันก็แตก อย่างงามเลยครับ สวยงาม ผักตำลึงนี่ ถ้า เราไม่เก็บ มันก็เหมือนทิ้งเปล่าเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะแก่ไปเรื่อย ถ้าเราเก็บอยู่เรื่อยๆมันก็จะแตกมาเรื่อยๆครับ ช่วงที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านแรกๆนะครับ มาซื้อบ้านเมื่อปี ห้าสี่เข้ามาอยู่บ้าน บ้านจัดสรรก็ไม่มีผักแล้วครับก็อยากจะได้ตำลึงเนี่ยผม ลงทุนเดินเข้าป่าข้างบ้าน ไป ตัดเอาเถาตำลึงครับ เคยดูในคลิป YouTube ของ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปของท่านใดมีเขานำเสนอว่า มีคุณลุงท่านหนึ่งที่ ปลูกตำลึงขาย เก็บยอดขายส่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขายผัก ก็ การปลูกคุณลุงก็แนะนำว่าไม่ยาก ไปตัดเอาเถาตำลึงในป่ามา มาปักปักตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ปักลงในดินเลยว่างั้นครับ ในในคลิปของเขานะครับสมมุติว่า เถาตำลึงอันนี้อันนี้เถายอดอ่อนนะครับยอดอ่อนสมมุติว่าเป็นเถาตำลึง เถาที่มันประมาณเท่านิ้วมือนะครับ ประมาณเท่านิ้วมือเนี่ย ตัดเอาเป็นท่อน เป็นท่อนประมาณยาวประมาณเนี้ยครับ ปัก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 แล้วก็ปลูกเลยครับผมเออโทษทีครับ ขุดดินขุดขุดหลุมปลูก ขุดหลุมแล้วก็เอายอดเถาตำลึงเนี่ยปัก เอาด้านยอดขึ้นนะครับ อย่าอย่าไปเอาด้านปลายเอออย่าอย่าไปเอา อย่าไปเอาด้านโคนขึ้นเนาะ <laughs> ก็ก็พูดไว้ก่อนครับ กลัวจะมีคนฮา วิธีปลูกเราตัดเป็นท่อน เอาด้านโคนลงดินนะครับ เอาปลายขึ้นฟ้า หรือถ้าท่านใดที่ดูไม่ออกว่าด้านไหนมาด้านปลาย ด้านไหนมาด้านโคน เพราะว่าเถาตำลึงมันดูยาก ก็อาจจะปลูกแบบนอน เอานอนนอนราบลงเลยครับผม ตัดตัดเป็นเถายาวยาวขนาด สิบเซนยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ขุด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  แล้วก็เถาตำลึงวางลงแล้วก็เอาดินกลบ กลบไปแค่ครึ่งเถาแล้วก็รดน้ำเดี๋ยวมันก็จะแตกยอดขึ้นมา ก็เป็นตำลึงให้เราได้เก็บกินยอดครับ ถ้าผมเวลาผมคุยแล้วผมไม่ได้มองกล้องไม่ได้มองดูท่านผู้ชมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะกำลังรีบๆเก็บผักอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมืดก่อนครับผมคนเฒ่าคนแก่บ้านผมเขาพูดเรื่องของการเก็บผัก ถ้าใครเก็บผักยอดยาวจะได้เนื้อคู่จะแต่งงานกับคนที่อยู่บ้านไกลว่างั้น ถ้าใครเก็บสั้นๆ สั้นๆหมายถึงอย่างเนี้ยครับ ก็จะได้แต่งงานกับคนบ้านใกล้ ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำพูดหรือ หรือเรื่องเรื่องความเชื่อแบบนี้มาก่อนไหมครับ ที่บ้านผมมีคือคุณยายก็บอกว่าถ้าใครเก็บผักยอดยาวจะได้จะได้แฟนบ้านไกล แต่ถ้าใครเก็บผักยอดสั้นๆ ก็จะได้คนใกล้บ้านแต่งงานกับคนใกล้บ้านว่างั้น แต่ผมครับ ผมก็เก็บทั้งสั้นทั้งยาวเลยครับ ไม่ไม่ใช่ว่าผมมีแฟนเยอะไม่ใช่ครับ คือยอดยอดมันยาวผมก็เก็บยาวเพราะเสียดายที่มันอ่อน แต่ถ้ายอดสั้นมันก็ได้แค่นี้เนาะก็ทั้งยาวทั้งสั้นครับเอ่อเน้นว่าอันนี้เป็นเรื่องเล่าเป็นความเชื่อ ผมก็ฟังคุณยายเล่ามาครับ เอาแค่นี้แหละครับผม เก็บเอาลูกเอาฝักมะรุมไปลวกด้วย บางวันก็เอายอดครับ บางวันก็เอายอดมะรุม บางวันก็เอาฝัก แต่วันนี้ผมจะเอาฝัก ดูฝักมะรุมบ้านผมครับ ตั้งกล้องให้ดูเห็นแค่ เห็นได้เต็มๆ เอาเอาเอาขากล้องเอียง นี่ครับ ฝักมะรุมบ้านผมครับ ยาวศอกกว่าครับ มะรุมนี้ มะรุมนี้ผมเอามาขอมาจากบ้าน เอ่อบ้านพี่ชายท่านหนึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านฉางผมไปเที่ยวบ้านของท่านแล้วผมเห็นลูกฝักมะรุมมาสวย และมะรุมต้นนั้นมีความแปลกแตกต่างจากมะรุมต้นอื่นก็คือ ผมสังเกตเห็นว่า หนึ่ง ยอดของเขาครับจะมีลักษณะเป็นขนขน เป็นขนกำมะหยี่นิดหน่อยจะ ถ้าเป็นมะรุมทั่วไปยอดจะไม่มีขนกำมะหยี่แบบนั้นครับแต่มะมะรุมต้นเนี้ย มีมีขนเดี๋ยวผมจะเด็ดใบให้ท่านดู ระหว่าง มะรุมทั่วไปกับมะรุมต้นนี้นะครับ อันนี้คือมะรุมต้นนี้ ดูใบของเขาครับจะมีกำมะหยี่หน่อยๆครับผม ฝักยาวครับยาวศอกกว่าครับ แล้วก็เนื้อเยอะฝักใหญ่เนื้อเยอะ ใหญ่ยาวเนื้อเยอะอันนี้คือมะรุมพันธุ์ทั่วๆไปครับ ตั้งแต่เกิดมาเห็นจำความได้ก็จะเห็นมะรุมแบบนี้ครับ ด้านด้านขวามือเนี่ย ฝั่งฝั่งขวาเนี่ยนะ อันนี้คือยอดมะรุมใบมะรุมทั่วไป ใบจะเรียบเขียวแล้วก็เรียบ แต่มะรุมต้นนี้ ใบจะสีเข้มๆขึ้นมาหน่อยแล้วก็ที่ก้านที่ใบ จะมีลักษณะ นวลๆคล้ายๆเป็นกำมะหยี่ครับผมอันนี้คือความต่างของมะรุมต้นต้นที่ผมว่านี้คือคือต้นนี้นะที่ที่ผมถือด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ฝักครับ ฝักฝักอันนี้ฝักยังอ่อนอยู่นะครับ ก็ มาดูว่าจะเอาไปเนี่ยครับยาวศอกกว่าครับ วิธีการปลูกมะรุมที่ผมเอามาปลูกเอามาปลูกง่ายมาก ก็คือ ตัดเอาลำต้นตัดเอาเอาเอากิ่งครับ กิ่งมะรุมเนี่ยจะเอากิ่งตั้งหรือกิ่งนอนก็ได้เอากิ่งประมาณเนี้ยครับ หรือจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้ถ้าถ้าไม่ถือไม่ขุดอะไรลำบากตัดเอากิ่งประมาณเนี้ย แล้วก็ ยาวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับเนี่ย ยาวประมาณแขนกว่าๆเนี่ยครับตัดเอาเป็นท่อนท่อนละแขนท่อนละแขนเนี่ย ปลูกก็ขุดหลุม ขุดหลุมลงไปไปแล้วก็เอามะรุมเอาต้นมะรุมเอากิ่งมะรุมครับปักลงไปแล้วก็รดน้ำ รดน้ำสม่ำเสมอช่วงแรกๆก็รดทุกวันยิ่งดีเพราะว่ามันยัง มันยังต้นยังอ่อนแออยู่ใช่ไหมครับ หลังจากที่มันติดแล้วเราก็ลดลดเรื่อยๆนะครับอันนี้คือวิธีการปลูกมะรุม ไม้ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนลักษณะแบบนี้ครับมะรุมเนี่ยเอาเอากิ่งปลูกได้เอาลำต้นปลูกได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปเอาเมล็ดหรือไม่จำเป็นต้องไปตอนไปอะไรให้ยุ่งยากครับ แล้วก็นอกจากมะรุมแล้วก็มะกอก มะกอกก็ปลูกลักษณะคล้ายกันครับก็คือตัดกิ่งมาปลูกวันนี้ พามาดูมะรุม ต่อไปรายการสุดท้ายครับผม รายการสุดท้ายตามมาดูด้วยกันนะครับ นี่ที่จะมา นำเสนอก็คือนี่ครับ ท่านผู้ชมว่าอันนี้คือดอกอะไรครับ นี่คือดอกมะขามเทศครับผม มะขามเทศพันธุ์พันธุ์ชมพูครับ เวลาเขาแก่แล้ว เขาก็จะฝักเขาจะออกเป็นสีชมพู ลักษณะเด่น ลักษณะพิเศษของพันธุ์นี้ก็คือ มีความมัน หวาน ฝักใหญ่ อันนี้คือจุดจุดเด่นของเขานะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตามชื่อเขาเลยครับ ก็คือฝักเป็นสีชมพู ฝักใหญ่สีชมพูรสหวาน แล้วก็มีความมันด้วย มันก็จะเป็นมะขามเทศพันธุ์ที่น่ากินนะครับ มีดอกออกมาเยอะแยะเลยครับ ดอกเยอะครับ พอดีอากาศมันจะมืดๆแล้ว ก็อาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ เนี่ยครับ ตั้งแต่ปลูกมาก็ ไม่ค่อยได้ดูแล มันก็เลยมีติดลูกไปแค่ครั้งเดียว มาดูปีนี้หลังจากที่ผมตัด ต้นไม้ออกให้มันโล่ง พอต้นมันได้แสง ออกดอกเต็มต้นเลยครับ ด้านบนนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะมองเห็นไหม ทดลองซูมขึ้นไปด้านบนแล้วครับ ซูมแล้วมองไม่เห็นก็เลย มาถ่ายเอาต่ำๆใกล้ๆให้ พี่ๆท่านผู้ชมได้ได้เห็นนะครับ นี่คือดอกของมะขามเทศครับผม อยู่ต่ำๆเลยครับ มะขามะขามเทศก็เป็นพืช เป็นผลไม้เป็นพืชที่น่าปลูกอีกอย่างหนึ่งครับผม เอ่อเดี๋ยววันหลังจะ มาคุยเรื่องมะขามเทศให้ฟังครับ หลังจากที่ รอให้ชุดนี้ดอกชุดนี้ถ้ามันติดลูก ติดลูกได้มีฝักสวยๆให้ มาให้ท่านผู้ชมได้ดู ผมก็จะมาเล่าเรื่องมะขามเทศให้ฟังครับ อยู่ที่บ้านผม อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ ผมก็ซื้อ พันธุ์มะขามเทศ มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ปลูกไว้ ประมาณไร่กว่าๆครับ ช่วงที่คุณแม่ผมยังไม่เสียชีวิต ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดดูแลสวนมะขามเทศก็เป็นฝักออกมางามๆครับ แต่ว่าหลังจากนั้นพอคุณแม่เสียชีวิตแล้ว คุณพ่อก็ บวช ไปบวชเป็นพระอยู่ที่วัดประจำหมู่บ้านนั่นแหละครับ ก็ น้องสาวก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูแลแล้วประจวบกับ เรื่องของสภาพอากาศของสองปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ สภาพอากาศมันก็ทำ ทำ มะขามเทศยาก มีติดลูกบ้างนิดหน่อย ไม่ไม่ถึงกับได้ขายครับ ปกติแล้วสมัยที่คุณพ่อคุณแม่ คุณแม่ยังอยู่ก็ได้ขายเก็บขายช่วงหน้าแล้ง เอ่อตั้งแต่เดือน เดือนเอ่อพฤศจิกาเริ่มเริ่มมีฝักให้กินแล้วครับ เก็บไปถึงประมาณเดือนเมษาครับ มะขามเทศนี้เก็บลูกได้นานนะครับ เพราะว่า รุ่นรุ่นที่กำลังสุกกำลังแก่แล้วก็รุ่นใหม่ก็กำลังออกดอกมาตามกันมาเรื่อยๆครับ เนี่ยอย่างที่เห็นเป็นดอกเป็นดอกเนี้ยครับ มันก็จะมีดอกใหม่ที่ออกมาเป็นผลเล็กๆออกมาอีกนะครับ ดอกเก่ามันเริ่มบานแล้วดอกใหม่ก็ยังออกมาเรื่อยๆ อันนี้คือข้อดีของมะขามเทศนะครับ ครับเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังเรื่องมะขามเทศใหม่นะครับ วันนี้มา เล่าเป็นรายการสุดท้ายในสวนของเรานะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมด้วยกันครับผม ครับมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับผม สรุปแล้วเย็นวันนี้ผมก็ได้มาเก็บ มะเขือเทศ ตะไคร้ ว่าจะเก็บใบมะกรูด ภรรยาเขาเก็บเข้าไปไว้ในบ้านแล้วผมก็เลยไม่เก็บ ตะไคร้ได้ตะไคร้มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ มาเก็บผักครับผมก็ได้เอาเอาไปไม่เยอะหรอกครับ เอาไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด ได้ผักยอดผักตำลึงนะครับ แล้วก็ แล้วก็มะรุมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ทำเย็นวันนี้ก็คือ ได้ปลูกมะละกอครับผม เสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวจะไปรดน้ำต้นไม้ต้นผักที่หน้าบ้านที่ปลูกไว้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ก็ขออำลาภายจากขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ